สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะโพสต์รูปคู่หลังปรางสัมภาษณ์พลอย เฌอมาลย์เคลื่อนไหวแล้ว หลังปราง กัญญ์ณรัณสัมภาษณ์ ยินดีรักใหม่ ต้องบอกว่าล่าสุดพลอย เฌอมาลย์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์รูปคู่หวานเจี๊ยบโต้งทูพีหลังปราง กัญญ์ณรัณให้สัมภาษณ์ ยินดีรักครั้งใหม่ กลายเป็นข่าวฮือฮาครั้งใหญ่ เมื่อตัวแม่วงการบันเทิงอย่างพลอย เฌอมาลย์นั้น ได้ประกาศคบแรปเปอร์ดังอย่างโต้งทูพีทำเอาคนบันเทิงแห่เม้นทั้งวงการ โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพขณะโต้งทูพีกำลังสวมกอด พร้อมแคปชั่นว่า I told the star about you ท่ามกลางความยินดีจากคนในวงการบันเทิง และในเวลาต่อมาปราง กัญญ์ณรัณนั้นก็ได้เปิดใจครั้งแรก ไม่อยากเป็นคนเศร้า เผยโมเมนต์ยินดีรักใหม่อดีตคนรักโต้งทูพี โดยเธอนั้นได้กล่าวว่า ยากไหมกับการที่เราอวยพรแฟนเก่าที่มีแฟนใหม่ บางคนทำไม่ได้ ไม่อยากเป็นแม้แต่เพื่อนกับแฟนเก่า หนูทำได้ อาจจะเพราะด้วยความที่หนูชัดเจนกับความสัมพันธ์ ระหว่างปรางกับโต้ง พอเราจบความสัมพันธ์มา เราก็ชัดเจนว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตลอด ให้ระยะห่างกันที่ถูกต้องให้แต่ละคนได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ แต่ใดๆ คือยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกัน และยังคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้สนิทสนมเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่หนูบอก หนูดีใจกับเขา เหมือนได้เห็นเพื่อนมีความสุข และเราก็จะมีความสุขไปเอง หนูอาจจะไม่ได้ออกมาแสดงออกกับเขาว่า หนูดีใจขนาดนั้น เพราะเราเองก็อยากให้พื้นที่กับความสัมพันธ์ใหม่ของเขาด้วย จริงๆ หนูไม่ได้อยากถูกโยงเลย แต่สุดท้ายมันก็ต้องถูกโยงอยู่ดี และล่าสุดพลอย เฌอมาลย์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์รูปคู่หวานเจี๊ยบโต้งทูพี หลังปราง กัญญ์ณรัณให้สัมภาษณ์ยินดีรักใหม่ โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ยูบคู่ท่ามกลางคอมเมนต์สนั่นจากเพื่อนในวงการบันเทิง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ